กระทรวงแรงงานเมื่อวานนี้นะครับของสหรัฐได้มีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับซึ่งสิ่งนี้ก็นำไปสู่การไหลลงของสินทรัพย์เสี่ยงจำนวนมากมายทีเดียวนะครับเราไปดูกันนะครับว่า ซี พี ไอ ที่ออกมานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดนะครับเงินเฟ้อการใช้จ่ายผู้บริโภคในเดือนสิงหาคมนะครับอยู่ที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วถือว่าลดลงนะครับจากระดับ แปดจุดห้า ในเดือนก่อนหน้าคือกรกฎาคมแต่ยังไงก็ตามครับสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของตลาดที่มันอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเงินเฟ้อทั่วไปทั่วไปก็มีความหมายรวมทุกอย่างรวมถึงอาหารและพลังงานยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกันกับเดือนก่อนหน้าทีนี้เรื่องเงินเฟ้อพื้นฐานกันก็คือการตัดเอาพลังงานกับอาหารออกนะครับสิงหาคมเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือได้ว่าสูงกว่าระดับคาดการณ์ของตลาดที่ หกเปอร์เซ็นต์ โดยเงินเฟ้อพื้นฐานเองนี้เนี่ยนะครับยังคงปรับขึ้นจากเดือนก่อนหน้าเนี่ยถึง จุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันทีนี้ตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาร้อนแรงกว่าที่คาดการณ์เอาไว้เนี่ยก็ส่งผลให้ตลาดมีการตอบรับในเชิงลบทันทีกันด้วยนะครับดัชนีทั้งสามดัชนีนะครับร่วงลงพร้อมใจกันร่วงลงแบบที่ ก็เป็นไปตามคาดเลยนะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์สร่วงลงไป สี่ร้อยกับหก จุดก็ประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ฟิวเจอร์สนะครับปรับตัวลดลง หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ NASDAQ หนึ่งร้อย ฟิวเจอร์ลดลง สองจุดสาม ทีนี้ภาพไปดูเมื่อวานปิดตลาดนะครับดาวโจนส์เองนะครับปรับตัวลดลง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามเจ็ด จุดลดลงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือ สามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ไม่พ้นบวกกันนะครับปรับตัวลดลง สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง จุดในขณะที่ NASDAQ ครับอันนี้ก็ตามสไตล์เขาละครับขึ้นเร็วก็ลงเร็วไปด้วยปรับตัวลดลง ห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ลดลงไป หกร้อยสามสิบสองจุดแปดสี่ จุดด้วยนะครับทางด้านของ Mark Hackett ครับเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยการลงทุนของ Nationwide บอกนะครับบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อสิงหาคมที่ออกมาและมันสูงเกินกว่าการคาดการณ์เป็นสัญญาณบ่งชี้นะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นก็คงจะเดินหน้าในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่ เจ็ดสิบห้า basis point ตามการคาดการณ์ของตลาดหลายฝ่ายมองเลยเถิดมากไปกว่านั้นส่วนจะเป็นอย่างไรคงต้องลุ้นกันต่อครับเฟิร์นครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ